ลือหวังอี้ป๋อ-จ้าวลู่ซือประกบคู่กันในซีรีส์รีเมคอุ้ยเสี่ยวป้อของกิมย้ง หลังจากมีรายงานว่าค่ายเทนเซ็นต์กำลังจะรีเมคผลงานคลาสสิกของกิมย้ง ซึ่งก่อนหน้านี้ได้เปิดกล้องถ่ายทำซีรีส์รีเมคภาคใหม่อย่างมังกรหยกไปแล้วนั้น และจะถ่ายทำอีกหลายเรื่อง เช่น ดาบมังกรหยก 8 เทพอสูรมังกรฟ้า กระบี่เย้ยยุทธจักร และอุ้ยเสี่ยวป้อ โดยล่าสุดมีข่าวลือทางออนไลน์ว่าเรื่องราวของวรรณกรรมเรื่องสุดท้ายของกิมย้งเรื่องอุ้ยเสี่ยวป้อที่รีเมคในปี 1998 ในชื่อไทยเรื่องอุ้ยเสี่ยวป้อ Amazing กำลังจะถูกรีเมคใหม่เป็นเรื่องถัดไป โดยจะเชิญหวังอี้ป๋อรับบทเป็นอุ้ยเสี่ยวป้อหรือเว่ยเสี่ยวเป่า ประกบคู่กับจ้าวลู่ซือรับบทเป็นองค์หญิงเจี้ยนหนิง ซึ่งถ้าเอ่ยชื่ออุ้ยเสี่ยวป้อคงไม่มีคอซีรีส์จีนคนใดที่จะไม่รู้จัก เพราะเขาคือตัวเอกในนิยายที่ถูกยกย่องว่าดีที่สุดของกิมย้ง แม้ว่าอุ้ยเสี่ยวป้อจะไม่มีวิชาฝีมือ แต่เขาเต็มไปด้วยปัญญาในแบบของความกระล่อนที่เอาตัวรอดท่ามกลางการช่วงชิงอำนาจในวังหลวงและยุทธจักรได้อย่างสบาย โดยเรื่องราวคร่าวๆนั้นอุ้ยเสี่ยวป้อหนุ่มกระล่อนหัวใสที่อยากเด่นดัง ตกกระไดพลอยโจรต้องปลอมตัวมาเป็นขันทีในวังหลวงใช้ชื่อเสี่ยวกุ้ยจือ ที่ตอนหลังทั้งฟุกทั้งเฮงได้ดีจนมีเมียถึง7คน และแต่ละคนโปรไฟล์ก็ไม่ธรรมดา มีตั้งแต่สาวชาวบ้าน องค์หญิง จอมยุทธโคตรเก่ง ยันประมุขพรรค แล้วก็นำทีมเมียช่วยฮ่องเต้กอบกู้ราชสำนักจากขุนนางชั่ว เรียกได้ว่าเป็นพระเอกในซีรีส์กำลังภายในที่เกรียนจนน่าอิจฉาที่สุดในยุทธจักรก็ว่าได้ สำหรับอุ้ยเสี่ยวป้อเวอร์ชันซีรีส์และหนังเท่าที่เคยถ่ายทำมามีทั้งหมด 10 เวอร์ชันนะคะ ตั้งแต่ปี 1977 เวอร์ชันเหวินเซี่ยเอ๋อ ในยุคที่ละครทีวีใช้ผู้หญิงแสดง ปี 1983 เวอร์ชันหวังอยู่ ปี 1984 เวอร์ชันเหลียงเฉาเว่ย ซึ่งในปีเดียวกันก็มีเวอร์ชันของหลี่เสี่ยวเฟยด้วยนะคะ ปี 1992 เวอร์ชันโจซิงฉือ ปี 1998 เฉินเสี่ยวชุน ปี 2000 จางเหวยเจี้ยน ปี 2008 หวงเสี่ยวหมิง ปี 2014 หานต้ง และปี 2020 จางอี้ซาน ซึ่งเวอร์ชั่นปี 1998 อุ้ยเสี่ยวป้อ Amazing คืออีกหนึ่งเวอร์ชั่นของอุ้ยเสี่ยวป้อที่สนุกอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะการดัดแปลงที่เพิ่มสีสัน แต่ยังอยู่ในเส้นทางหลักของเรื่องนะคะ และสำหรับปีล่าสุดที่กำลังจะถูกรีเมคใหม่นั้น ถ้าหวังอี้ป๋อประกบคู่กับจ้าวลู่ซือจริงๆ ก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าลุ้นน่าติดตามนะคะ ว่าคู่นี้จะดำเนินเรื่องได้สนุกมากแค่ไหน ก็หวังว่าจะเป็นเรื่องจริงนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ